ผิดที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
จริงครับ
จริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะ เราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะ
ขอเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ คือคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุ12นะคะ12
คืออันนี้จริงนะก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร
ใช่ครับแม่มันยังเป็นเด็กอยู่เลยครับ
แล้วพ่อก็หาไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอีสานมันล่าน
อืม
วันนั้นน่ะที่กูเจอสองตัวอีคนอีสานกะหรี่สองตัวนั้นนั่งกินกล้วยถ้าเกิดกูเจอตอนดึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะกูนึกว่าผีเย็ดแม่บอกผู้ผีฟ้าไอสัตว์จ้าเย็ดแม่ตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำธรรมดานะไอ้เหี้ย
ตัวเองสูงมากไอ้เหี้ยเนาะเย็ดแม่หน้าตาเหมือนกับผีเสื้อสมุทรไอ้คนอีสาน
ไอสัตว์ดำแบบดำสกปรกอะดำแดดเพราะแบกปูนไอ้เหี้ยแล้วก็เสือกมาย้อมผมทองครึ่งนึงเย็ดแม่ผมดำครึ่งนึงบ้านพ่อเหงือใครเป็นแฟชั่นสไตล์นี้ที่มึงเนี่ยฮะ
เหมือน
ตั้งแต่ผมเจอคนอีสานทำไม่อยากให้ผมเข้า KFC อีกตลอดไปไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โสโครกแดกก็มุมมาไม่เหี้ยจับจับจับข้างๆหู
จริงพี่
วัฒนธรรมและประเพณีของเราอ่ะ คือการด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ
ใช่ครับ
คือคนอีสานน่ะเกิดมา เขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียงด้วยถ้าคือผมมาได้ทำการอ่ะเอาเงินฟาดหัวคนอีสานไปแล้วสองคน
ไอ้เหี้ยแล้วมึงฟังนะคนที่ทวิตบอกว่าต่อให้พวกกูขอโทษก็ไม่ให้อภัยกูไม่มีวันขอโทษพวกคนอีสาน
มึงฟังกูนะว่าต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหนกระจูเหี้ยกูจะไม่ขอโทษกูก็จะด่ามันออกไลฟ์สด
พี่ปั๊กถ้าเกิด